สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกที่ถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ T ห้าสิบเอ็ด Tank Amphibious Rig ยานเกราะรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการรบในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ทั้งบนบกและในน้ำโดยมีการออกแบบที่เน้นความอเนกประสงค์ ความแข็งแกร่งและความคล่องตัวในระดับสูง T ห้าสิบเอ็ด ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากแพลตฟอร์มของรถถังยุคก่อนหน้า แต่สิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนคือโครงสร้างที่ถูกออกแบบมาให้สามารถปรับเปลี่ยนการทำงานได้ตามสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะความสามารถในการเคลื่อนที่ทางน้ำที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของรุ่น Amphibious Rig ทำให้กองทัพสามารถใช้รถถังนี้ในการปฏิบัติการข้ามแม่น้ำ ทะเลสาบ หรือพื้นที่ชุ่มน้ำได้อย่างราบรื่น เมื่อพูดถึงพลังขับเคลื่อน T ห้าสิบเอ็ด ถูกติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่ให้กำลังมหาศาลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้สามารถวิ่งบนบกด้วยความเร็วเกือบ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังคงรักษาความเร็วได้ดีแม้ต้องขับเคลื่อนในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก ส่วนในโหมดการเคลื่อนที่ทางน้ำ T ห้าสิบเอ็ด ใช้ระบบเจ็ตน้ำคู่ที่ช่วยเพิ่มแรงดันและแรงขับ ทำให้สามารถลอยตัวและเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคง แม้ในคลื่นลมแรงหรือสภาพน้ำที่ไม่ราบเรียบ ยานเกราะรุ่นนี้สามารถทำความเร็วในน้ำได้ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับยานเกราะขนาดใหญ่ ในด้านการป้องกัน T ห้าสิบเอ็ด ได้รับการติดตั้งเกราะคอมโพสิตหลายชั้นที่สามารถป้องกันการเจาะทะลุจากกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้ พร้อมทั้งมีระบบป้องกันเชิงรุกที่ใช้เรดาร์ตรวจจับขีปนาวุธหรือกระสุนที่กำลังพุ่งเข้ามา ก่อนจะสกัดกั้นด้วยการยิงสกัดอัตโนมัติ ถือเป็นเกราะป้องกันหลายชั้นที่ทำให้ T ห้าสิบเอ็ด มีความอยู่รอดสูงในสนามรบ อาวุธหลักของ T ห้าสิบเอ็ด คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่นพัฒนาใหม่ที่รองรับกระสุนหลากหลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะพลังสูงกระสุนระเบิดแรงสูง และกระสุนปล่อยนำวิถีที่สามารถยิงเป้าหมายระยะไกลได้เกิน ห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนและปืนกลหนักควบคุมด้วยรีโมทเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันระยะไกล สิ่งที่ทำให้ T ห้าสิบเอ็ด แตกต่างจากรถถังทั่วไป คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องตรวจจับอินฟราเรดและระบบเลเซอร์กำหนดเป้าหมายที่ช่วยให้สามารถยิงได้แม่นยำในทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน หรือแม้แต่ในสภาพอากาศเลวร้ายอย่างฝนตกหนักหรือหมอกหนา การออกแบบตัวถังของ T ห้าสิบเอ็ด เน้นความโฉบเฉี่ยวและสมดุลมีการปรับมุมเกราะให้ลาดเอียงเพื่อเพิ่มโอกาสในการเบี่ยงเบนกระสุน ลดแรงปะทะตรงๆ และช่วยให้ยานเกราะนี้มีความทนทานมากขึ้นในภารกิจจริง ในด้านความคล่องตัว T ห้าสิบเอ็ด มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้อัตโนมัติ